ไม่ว่ารัฐบาลไหนมามันจะให้เปิดท่าเดียวเลย
สถานการณ์การเงินการคลังของกัมพูชาตอนนี้มันใกล้จะล้มละลายเต็มทีเพราะเนื่องจากเงินทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งเป็นเงินที่จะต้องใช้จ่ายเวลาสั่งพวกพลังงานหรือสั่งของจากต่างประเทศมาหมดเดือนตุลานี้ถ้าเราเกิดเราไปเปิดตอนนี้มันเท่ากับต่อลมหายใจให้กับฮุนเซนแล้วโดยเฉพาะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ด่านที่เขาอยากจะเปิดมากๆเนี่ยมันไม่ใช่จันทบุรีตราดมันจะเป็นตรงสระแก้วตรงปอยเป็ด
ใช่ สระแก้วใช่
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งสแกมเมอร์มีทั้งเว็บพนันซึ่งเป็นรายได้หลักของฮุนเซนนะ
เอาเรื่องทหารเนี่ยแหละครับเอาเรื่องทหารเลยว่าเอ๊ะมันเปิดด่านปิดด่านทำไมนะทำไมรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนมามันจะให้เปิดท่าเดียวเลย โอ้โหรังสีสวนไปได้แต้มเยอะแยะเลย ต้องถามท่านเลยครับ
ที่ผมไม่เห็นด้วยเนี่ยเพราะว่าวันนี้ผมรู้ว่าสถานการณ์การเงินการคลังของกัมพูชาตอนนี้มันใกล้จะล้มละลายเต็มทีนะเพราะเนื่องจากเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นเงินที่จะต้องใช้จ่ายเวลาสั่งพวกพลังงานหรือสั่งของจากต่างประเทศมาหมดเดือนตุลานี้
อืม อืม โอ้
นะก็สภาพก็จะเป็นคล้ายๆประเทศศรีลังกา
อ่า
นะก็คือจะเห็นภาพคนเนี่ยเข้าแถวซื้อน้ำมันนะพี่
อืมอืม
นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเราเกิดเราไปเปิดตอนนี้
อืม
มันเท่ากับต่อลมหายใจให้กับฮุนเซน
อืม
นะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ด่านที่เขาอยากจะเปิดมากๆเนี่ยมันไม่ใช่จันทบุรีตราด
อ่าใช่
มันจะเป็นตรงสระแก้วตรงปอยเป็ด
สระแก้วใช่
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งสแกมเมอร์มีทั้งเว็บพนัน
อืม อืม
ซึ่งเป็นรายได้หลักของฮุนเซนนะเพราะข่าวที่ผมได้มาเนี่ย จี ดี พี ของเขมรเนี่ยหนึ่งล้านล้านเนี่ย
อืม
เป็นเงินที่มาจากพวกสแกมเมอร์พวกของอบายมุขเนี่ยหกแสนล้าน
โอ้โห
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ประเทศนะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปเปิดด่านแต่สาเหตุที่
อืม อืม
มีการเรียกร้องเปิดด่านเนี่ยผมเชื่อว่าเรียกร้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชา
อืม
เพราะว่า ผมรู้มานานแล้วว่าการ มันมีนักการเมืองเราหรือข้าราชการเราเนี่ย เอาเงินเนี่ยไป ซุกไว้ที่กัมพูชาก็คือเอาไปลงทุน
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราปิดด่านแบบนี้เนี่ยมันเดือดร้อนทั้งคนไทยแล้วคนกัมพูชาแล้วโดยเฉพาะฮุนเซนเดือดร้อนหนัก นะครับ
โอ้โหนี่เป๊ะเลยเพราะเคยรับราชการอยู่แถวนั้นด้วยไอ้ตรงแถวจันทบุรีตราดเนี่ยไม่มีความสำคัญหรอกเขตที่พี่รับราชการอยู่แถวผักกาดแถวอะไรนี่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ครับ
สำคัญตรงสระแก้วอ่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยทำไมรัฐบาลที่แล้วมาก็จะเปิดพอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลอนุทินยังไม่ทันจะมาเลยไอ้พ่อเล็กเกิดบอกเอาจะเปิดอีกทัวร์ลงเละเทะเลยกลับแทบไม่ทันเลย
ครับ ก็ว่ามันมันก็เป็นกลุ่มคนกลุ่มเดิมนะครับที่ผมบอกว่าที่มีการเอาเงินไปซุกไว้ที่กัมพูชา
อ๋อครับ อืม
ก็คนพวกนี้ก็ต้องดิ้น
อืม
เพราะว่าผมผมคิดแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดคนอย่างฮุนเซนเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดประเทศมันล้มละลายจริงๆผมเชื่อมันกล้ายึดเงิน
อืม เออเออ
ของไอ้พวกที่ไปซุกไว้เนี่ยถูกไหมครับเพราะเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าเป็นเงินผิดกฎหมายยังไงก็ดีแคลร์ลำบาก
ชัวร์ชัวร์ เออชัวร์ เออ